รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเช่นเคยนะครับ วันนี้วันพฤหัส ที่30ธันวาคมนะครับ วันนี้จะขอเริ่มต้นด้วยสถานการณ์ของโรคโควิด -19 ก่อนเลยนะครับ เนื่องจากสถานการณ์เมื่อวานนี้เนี่ย จังหวัดอุบลราชธานีของเราก็ มีจำนวนผู้ป่วยสูงขึ้นนะครับ สูงเป็นลำดับ 4 ของประเทศเลยนะครับ โดยเมื่อวานนี้ มีผู้ป่วยทั้งสิ้น 126 รายด้วยกัน โดยเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในจังหวัดเองเนี่ย 119 ราย แล้วก็เดินทางมาจากต่างจังหวัด จังหวัดอื่นๆเนี่ยอีก 7 รายด้วยกัน ใน 126 ราย ที่เป็นผู้ป่วยใหม่นั้นเนี่ย ก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่สูงนะครับ มาต่อเนื่องมา 2-3 วันแล้วนะครับสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการ สอบสวนควบคุมโรคต่างๆ เมื่อวานนี้ ผมก็ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านสาธารณสุขอำเภอ สาธารณสุขจังหวัดนะครับแล้วก็ ทีมสอบสวนโรคต่างๆเนี่ย เข้ามาประชุมผ่านออนไลน์นะครับผ่านระบบ เมื่อตอน 2 ทุ่มเมื่อวานนี้นะครับก็เลยต้องรบกวน เจ้าหน้าที่ตอนเวลากลางคืน ตอน 2 ทุ่ม เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ กันในช่วงนี้ แล้วก็จะดูว่า หารือร่วมกันว่าจะต้องเพิ่มเติมในเรื่องใดๆบ้างนะครับ ซึ่งจากการประชุมนั้นเนี่ยก็ได้รับทราบสถานการณ์ของอำเภอเมืองนะครับซึ่งถือว่า เป็น จุดใหญ่ของคลัสเตอร์ในวันสองวันที่ผ่านมา โดยเป็นคลัสเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะครับ ซึ่งในร้านอาหารนี้เนี่ยก็มีการ อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะครับว่ามีการฝ่าฝืน มีการดื่มสุรานะครับ แล้วก็มีการ แสดง ดนตรีด้วยนะครับที่อยู่ในร้านซึ่งถือว่า เป็น ลักษณะที่ไม่ถูกต้องตาม คำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด นะครับก็อยู่ระหว่างการสอบสวนต่อไป แต่ว่ากลุ่มของ ที่ป่วยจากคลัสเตอร์นี้เนี่ย ก็ได้กระจายไป ใน 6-7 อำเภอด้วยกันนะครับ โดย มีอำเภอเมืองนี่นะครับที่เยอะหน่อยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลูกๆหลานๆเราที่เป็นวัยรุ่นอยู่นะครับที่อยู่ในสถานศึกษาต่างๆบ้าง เป็นคนไปเที่ยว ในสถานที่ ร้านดังกล่าวด้วยนะครับก็จะมีอยู่หลายกลุ่มเหมือนกัน แล้วก็กระจายไปที่อำเภอวารินชำราบ ก็อีกจำนวนหนึ่งนะครับไปที่อำเภอเดชอุดมจำนวน4คนนะครับไปม่วง30อีก10คน ไปเหล่าเสือโก้ก็5คนนะครับ แล้วก็ไป ที่ อำเภอเขื่องในอีก4คนนะครับ ก็ถือว่า เด็กๆเหล่านี้ก็คง พอ ทานอาหารทานอะไรสังสรรค์กันเพื่อนกันแล้วเนี่ย ก็อาจจะส่วนใหญ่ก็จะอยู่หอพักเสาร์อาทิตย์ก็กลับไป บ้านในอำเภอต่างๆนะครับก็จะเป็นลักษณะ กระจายออกไป การตามสอบสวนโรคก็ทำกันอย่างเข้มข้นครับผมได้รับรายงานของทุกอำเภอเลยนะครับในการที่จะส่ง ต่อข้อมูลซึ่งกันและกันเนี่ย แล้วก็พยายามจะค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงให้เร็วที่สุดนะครับ ขณะนี้ทุกทีมกำลังเร่งดำเนินการ อำเภอเมืองนั้นเนี่ยก็ ทาง จังหวัดนะครับโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย ก็จะได้มีการเสริมทีมสอบสวนโรคเข้าไปเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า อำเภอเมืองในเขตเทศบาลเองก็ดีเทศบาลนครก็ดีแล้วก็ในเขตองค์การบริหารส่วน ตำบลก็ดีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ กว้างกว่ามีจำนวนประชากรมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยการสอบสวนเนี่ยก็คงต้อง ทำอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ต้องครอบคลุมแล้วก็ด้วยความรวดเร็วด้วยนะครับก็จะเสริมทีมเข้าไปนะครับเพื่อที่จะค้นหาให้เร็วที่สุด การค้นพบ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้เร็วเท่าไหร่นี่แหละครับก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ จะเป็นผลดีต่อการควบคุมโรค ให้ได้ มีการควบคุมให้ได้เร็วที่สุด ก็คนที่จะ ติดเชื้อเนี่ยก็จะน้อยลงเท่านั้นนะครับเร็วเท่าไหร่ก็น้อยลงเท่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ ต้องเร่งดำเนินการนะครับซึ่งทางที่ประชุมก็ได้ เห็นพ้องต้องกันแล้วก็ ใช้แนวทางนี้ในการที่จะ ลงไปดำเนินการโดยเร่งด่วนต่อไป นอกจากเรื่องของการสอบสวนโรคแล้วเนี่ยนะครับ การกักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญที่ผม ขอให้ทางทุกทีมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายปกครอง ซึ่งมีท่านนายอำเภอนำทีมเนี่ยแหละครับ ก็ต้องรับไม้ต่ออย่างใกล้ชิดกับทางทีมสอบสวนโรคของแต่ละอำเภอ โดยเมื่อได้รับรายชื่อแล้วเนี่ย ก็จะต้องระดมสรรพกำลังนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยต่างๆเนี่ยต้องลงไปเพื่อที่จะหากลไกหรือว่าเครือข่าย ที่จะทำให้คนที่ต้องถูกกักตัวซึ่งถูกมีการมีออกคำสั่งให้อยู่บ้านให้อยู่ในสถานที่ที่กำหนดด้วยเนี่ยนะครับ เขาได้อยู่กับที่โดยไม่ออกไปไหน การดูแลเรื่องอาหารการกินทำอย่างไรเนี่ยครับก็เป็นโจทย์ที่ท่านนายอำเภอกับทีมงานก็ต้องเดินเรียกว่ารับลูกต่อแล้วก็สานต่อ เพื่อที่จะให้การกักตัวเนี่ย เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพได้ผล 100% ที่จะไม่ให้คนนั้นเนี่ย ซึ่งยังไม่รู้ว่าติดเชื้อหรือไม่จะต้องตรวจเชื้อกัน 2-3 ครั้งก่อน 14 วันก่อนเนี่ย ถึงจะทราบผลแน่นอนนะครับเขาจะได้อยู่กับที่โดยไม่ออกไป แพร่เชื้อที่ไหนถ้าทราบว่าเขาติดเชื้อมาในภายหลังเนี่ยนะครับ อันนี้แหละครับที่เป็นจุดสำคัญของเรื่องจริงๆที่วันนี้ทีมทั้งทุกทีมเนี่ย จะต้องดำเนินการในการควบคุมโรค คือ โควิดเนี่ยมันแพร่กระจายได้ตลอดเวลานะครับ ยิ่งจังหวัดอุบลราชธานีของเราก็เป็นจังหวัดที่เดินทางสะดวกนะครับมีเครื่องบินมีการโดยสาร ใน วิธีต่างๆค่อนข้างสะดวกดังนั้นเนี่ยโอกาสที่คนที่จะ ติดเชื้อเนี่ยก็เดินทางมาจากได้ทุกที่นะครับ ก็มีโอกาสเสมอนะครับแต่เมื่อเกิดการติดเชื้อแล้วเนี่ยพบผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ยการควบคุมให้ผู้ติดเชื้อคนนั้นเนี่ย ไปติดคนอื่นให้ได้น้อยที่สุดนี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องรับมือให้ได้อย่างทันท่วงทีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทางที่ประชุมเมื่อคืนนี้ก็ได้ วิเคราะห์แล้วก็หารือกันแล้วก็จะได้ใช้เป็นแนวทางก่อนหน้านี้ก็ใช้เป็นแนวทางนี้แหละครับแต่ว่า ความซับซ้อนของแต่ละกรณีก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นการได้พูดคุยประชุมหารือกันเนี่ยก็จะได้แลกเปลี่ยนวิธีการแล้วก็สนับสนุนให้ข้อมูลซึ่งกันและกันนี่แหละครับจะได้ ทำให้การทำงานของแต่ละทีมเนี่ย ก็จะได้เป็นหนึ่งเดียวเลยนะครับมาตรฐานเดียวกันเหมือนกันแล้วก็ มีประสิทธิภาพ สูงสุดเลยนะครับนี่คือ สิ่งที่ต้องดำเนินการในช่วงนี้ แล้วก็คาดว่านะครับจำนวนผู้ป่วยเราเนี่ย ก็คงยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ หลักที่เกินร้อยเนี่ยอาจจะต้องเห็นไปอีกสักวันสองวันแล้วครับ ภาวนาว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ากลุ่มคนที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเราก็พยายามจะกักตัวเรียกตัวเขาหมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็เพียงแต่รอการตรวจเชื้อเท่านั้นเองถ้าตรวจเจอเนี่ยก็มีโอกาส ที่ ตัวเลขก็จะสูงขึ้น ในหลักร้อยอีกนะครับ ก็จะต้องควบคุมอย่างนี้ไป อีกสัก 2-3 วันนี่แหละครับ สถานการณ์ก็น่าจะคลี่คลายเบาบางลงไปได้นะครับนี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นในช่วงนี้ในช่วงของ โรคโควิด -19 ในข้อมูลสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ก็คือเชื้อโรค โควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ โอไมครอนเนี่ยแหละครับ ก็ปรากฏว่าอย่างที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องไว้ว่า จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย เป็นหนึ่งในจังหวัดที่พบ เชื้อสายพันธุ์โอไมครอนแล้วนะครับจำนวน1รายจากที่รายงานท่านผู้ฟังไป ก็คือชายชาวต่างประเทศที่มาจากประเทศออสเตรเลีย นะครับแล้วก็ลงเครื่องที่สุวรรณภูมิแล้วก็เดินทางแล้วก็ปรากฏว่าพบเชื้อ โดยมาตรวจจริงๆบ้านเขาอยู่อำนาจเจริญแล้วก็มาตรวจที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็พบว่าติดเชื้อนะครับก็ เข้าการรับการรักษาแล้วก็มีการกักตัวใคร ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงกับเขาเหล่านั้น เอาไว้แล้วก็ตรวจเชื้ออยู่เป็นระยะ จากการที่เรามีคลัสเตอร์ที่อำเภอเมืองเนี่ยแหละครับ ทำให้ มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้ามีการพบการติดเชื้อ ในวงกว้างเนี่ย ก็ให้มีการส่งตัวอย่างเชื้อเนี่ยไปตรวจหาดู เชื้อสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับเพราะต้องใช้วิธีตรวจอีกวิธีหนึ่งซึ่งต้องส่งไปตรวจครับ ซึ่งทางนี้ทางนั้นเนี่ย ทางทีมสาธารณสุขของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยก็มีการนำ เอาสุ่ม ตัวอย่างเชื้อของผู้ติดเชื้อที่อยู่ในกลุ่มอำเภอเมืองเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ส่งไปตรวจนะครับ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่10นะครับจังหวัดอุบลราชธานีก็เป็นศูนย์วิทย์ ที่ตรวจสายพันธุ์ใหม่นี้ได้นะครับ ก็ปรากฏว่า จากการส่งไปตรวจเนี่ย ปรากฏว่าพบมีเชื้อ โอไมครอนเพิ่มขึ้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ นั่นนอกจากชาวต่างประเทศหนึ่งรายก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยมีการยืนยันนะครับว่ามีผู้ป่วยที่เป็นเชื้อสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนเนี่ยอย่างน้อยขณะนี้เนี่ย 3 คนด้วยกันเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็รอการยืนยันอีก5คนอันนี้ยังต้องพิสูจน์ตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยฝรั่ง1คนคนไทย3คนเนี่ยรวมเป็น4คนเนี่ย ถือว่า เป็นการพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอน4คนที่จังหวัดอุบลราชธานีของเราแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น คลัสเตอร์ที่ อยู่ในอำเภอเมือง นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสสูงเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับว่า คนที่ติดเชื้อในคลัสเตอร์นี้เนี่ย น่าจะเป็นสายพันธุ์โอไมครอนทั้งหมดหรือไม่นี่นะครับคือ เป็นคำถามที่ อยู่ระหว่างการสุ่มตรวจแล้วก็ส่งตรวจเชื้ออยู่นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับที่เป็นโอไมครอนที่ เป็นสายพันธุ์ใหม่ ก็ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมขึ้นเลยนะครับพ่อแม่น้องครับพอเราได้ข้อมูลอย่างนี้แล้วเนี่ย มาตรการต่างๆที่วันนี้จังหวัดได้มีการพิจารณาเพิ่มเติมนะครับก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า ในส่วนของการจัดงานประจำปีนะครับ ซึ่งเรามีงานในหลายๆส่วนด้วยกัน เราได้มีการพิจารณาโดยคณะกรรมการนะครับ เห็นว่าการกิจกรรมบางอย่างควรจะต้องยกเลิกครับเพราะว่า ในช่วงสถานการณ์ มีผู้ป่วย หลัก100คนขึ้นไปแล้วเนี่ยแล้วก็มีการพบเชื้อโอไมครอนด้วยเนี่ย ก็เห็นควรต้องยกเลิกบางกิจกรรมครับ จึงได้มี ประกาศยกเลิกไปแล้วนะครับอันที่หนึ่งคือ การแสดงดนตรีที่มีการแสดงนักร้องนัก ศิลปินต่างๆคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ย ที่เดิมมีเวทีของทาง ภาค ผู้เอกชนเนี่ยเข้ามาขอแสดงดนตรีเนี่ย ก็จะยกเลิกทั้งหมดเลยนะครับยกเลิกการแสดงดนตรีทั้งหมดนะครับเวทีทั้ง10วัน ที่มีศิลปินต่างๆมาวันละคนวันละคนวันละที่เขาขึ้นชื่อขึ้นมาเนี่ย10คน10วันเนี่ย ยกเลิกนะครับไม่มีการแสดงดนตรีนักร้องศิลปินต่างๆเพื่อป้องกันการรวมคนครับเพราะถ้าดนตรีเหล่านี้เล่นเนี่ยคนก็จะมาชมแล้วก็มานั่งรวมกลุ่มกันอีกก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น อันที่สองครับยกเลิกการประกวดร้องเพลงของกำนันผู้ใหญ่บ้านครับเพราะว่าการที่กำนันผู้ใหญ่บ้านมาจากหลากหลายพื้นที่ในแต่ละอำเภอเนี่ย มารวมตัวกันมาร้องเพลงกันมาเชียร์กันเนี่ย อาจจะเป็น โอกาสที่จะทำให้เกิดการ แพร่ระบาดของเชื้อได้เช่นเดียวกัน ก็ยกเลิกเช่นเดียวกันครับการประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านในงานประจำปี นะครับ ที่เหลือก็คงไว้เฉพาะเรื่องของการออกร้านขายของของพ่อค้าแม่ขายที่โหเขาไม่ได้ขายของมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ก็ได้เปิดโอกาสให้เขาได้ ทำมาหากินขายของได้บ้างนะครับแล้วก็ภายใต้มาตรการที่เข้มข้น โดยการเพิ่มกองอำนวยการร่วมนะครับที่จะดูแลความเรียบร้อยทั้งงาน เมื่อคืนนี้เนี่ยเมื่อคืนวานเนี่ยผมก็ได้ออกไป ที่สถานที่ที่จะจัดงานเนี่ยนะครับก่อนหน้างานก็จะมีวันนี้เป็นวันแรกเนี่ยแหละครับแต่เมื่อวานนี้ผมไปดูพื้นที่ไปก่อนแล้วว่ามีการ ดำเนินการอะไรอย่างไรบ้างก็ไปเพิ่มเติมในเรื่องต่างๆเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดเลยครับ พ่อค้าแม่ขายเนี่ยวันนี้ได้รับการเมื่อวานเนี่ยได้รับการตรวจ ATK ไป เกือบ 100% แล้วนะครับเหลือบางคนที่เพิ่งมาเท่านั้นเองก็จะตรวจใน กลางวันวันนี้จนเสร็จสิ้น พรุ่งนี้เนี่ยงานเริ่มขายของเริ่มเปิด งานอย่างเป็นทางการเนี่ย แม่ค้าแม่ขายคนที่เป็นผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยจะต้องมีป้ายคล้องคอเลยครับจะเขียนไว้ว่าเขาฉีดวัคซีนมา2เข็มอย่างไร จะเขียนไว้ว่าเขาได้ตรวจ ATK ตรวจหาเชื้อ โดยการแหย่จมูกเนี่ยแหละครับ ทุกคนแล้วอย่างไรนะครับทุกคนถูกตรวจหมดนะครับต้องเป็นผลเป็น ไม่มีเชื้อเท่านั้นนะครับถึงจะให้ขายของอยู่ในงานนี้ได้นะครับนั่นคือการตรวจแล้วก็ไม่ใช่ตรวจครั้งเดียวครับในช่วงเวลา10วันที่นั่งขายของอยู่เนี่ยมีการตรวจ3ครั้งนะครับ ก็เฉลี่ย3วันตรวจ1ครั้งนะครับเพื่อที่จะให้ แม่ค้าแม่ขายเหล่านั้นเนี่ยซึ่ง อาจจะมาจากพื้นที่ต่างๆก็จะได้ปลอดภัยชัดเจนว่าไม่มีเชื้อนะครับผู้ซื้อก็จะได้สบายใจนะครับแล้วก็ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานี่แหละครับคือมาตรการที่จะทำให้เข้มข้นขึ้นแล้วก็จะเพิ่ม หน่วยลาดตระเวนเดินทั้งงานนะครับ มีทั้งสาธารณสุขมีทั้งทหารตำรวจ ดูแลความเรียบร้อยของงานทั้งหมด เพื่อให้พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาได้ขายของได้มี รายได้เข้ามาบ้างในช่วงนี้ช่วงปีใหม่นะครับจะได้เป็นโอกาสในการขายของแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภายใต้มาตรการเคร่งครัดครับ คนที่มาเที่ยวครับพ่อแม่น้องที่มาเที่ยวงานก็เช่นเดียวกันครับต้องได้รับวัคซีน2เข็มหรือครบโดส อันนี้จะมีจุดตรวจทุกจุดนะครับ7ประตูที่ทางเข้างานเนี่ย จะมี ผู้ที่จะคอยตรวจตรา นะครับเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับด้วยใครไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ ในบริเวณงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มเติมเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัย การสวดมนต์ข้ามปีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในปีนี้เนี่ยถ้า ผู้สูงอายุต่างๆไม่สะดวกเนี่ยนะครับหรือ ลดความเสี่ยงเนี่ย ก็ขอเชิญชวนครับ เรามีสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์เลยนะครับทั้งประเทศเลย โดยมีวัดวาต่างๆเขาก็เปิดช่องทาง Facebook Live ที่จะชม หรือว่าสวดมนต์ไปพร้อมๆกับวัดต่างๆในกรุงเทพบ้างในจังหวัดต่างๆบ้างที่มีกิจกรรมนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในทีโทรทัศน์ทีวีช่อง7สีครับจะเป็นช่องที่ถ่ายทอดสดการสวดมนต์ข้ามปีของวัดอรุณราชวราราม ก็ถือว่าเป็นวัดใหญ่ในกรุงเทพเลยนะครับที่ จะมีการสวดมนต์ข้ามปีก็ชื่อคงจะเลือกว่าเป็นชื่อที่เป็นมงคลในช่วงวันปีใหม่รับปีใหม่รับอรุณกันนะครับ ก็เลยใช้ การถ่ายทอดจากวัดอรุณราชวรารามนะครับ เปิดที่ช่อง7สีก็สามารถสวดมนต์ไปได้พร้อมกันเลยหรือที่ Facebook Live ของกรมการศาสนาก็ได้ครับ Facebook Live ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดของเราก็ได้ครับเขาก็ มีการถ่ายทอดไป ส่วนที่วัดนั้นเนี่ยผม ได้ขอให้ทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดร่วมกับทาง ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเนี่ยได้ขอความเมตตาจากพระคุณเจ้าในทุกๆวัดเลยนะครับที่จะมีกิจกรรม จะต้องมีการจำกัดจำนวนผู้เข้าครับถ้าที่นั่งเต็มก็ ต้องขอให้ไปสวด ที่บ้านหรือ ที่ออนไลน์นั่นแหละครับ จะสะดวกที่สุดเลยนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งออกมาเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อเลยนะครับเดี๋ยวจะพลาดพลั้งติดเชื้อก็จะ ลำบากแล้วก็ จะอาการ ถ้าใครไม่ได้ฉีดวัคซีนก็จะอาการหนักนะครับ ถ้าใครฉีดวัคซีนแล้วก็จะลดความรุนแรงไปได้จะได้ไม่ป่วยกันนะครับถ้ายังไงแล้วเนี่ยสามารถสวดมนต์พร้อมกับทาง ช่อง7สีหรือทาง Facebook Live ออนไลน์ต่างๆก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือที่อุทยานผาแต้มนะครับแล้วก็ผาชนะใดซึ่งน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไป ทั้งสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็รับแสงแรกด้วยเนี่ยนะครับ ผมได้เชิญเมื่อวานนี้ได้เชิญท่านหัวหน้าอุทยานมา เพื่อที่จะพูดคุยถึงมาตรการต่างๆร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ โดย จะมีการจำกัดจำนวนครับคราวนี้จำกัดในต้องเคร่งครัดเลยนะครับ จะมีการตรวจนับจำนวนคนที่ขึ้นไปแล้วก็จะ พัก ค้างคืนตั้งเต็นท์เนี่ยนะครับจำกัดจำนวนตั้งเต็นท์นะครับ เช่นถ้ากำหนดไว้ 1,000 คน ก็เมื่อครบ 1,000 คนแล้วเนี่ยจะส่งสัญญาณมาที่ปากทางทางเข้าด้านหน้าตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับว่าไม่ให้รับแล้วนะครับ หรือใกล้ๆจะเต็ม 1,000 เนี่ยก็จะแจ้งมาก่อนล่วงหน้าเลยเพราะว่าเผื่อคนที่อยู่ระหว่างเดินทางด้วย ก็จะแจ้งมาที่ทางแยกทางเข้าแรกเข้าเลยนะครับ ท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่เข้ามาแล้วก็พอบอกว่าคนเต็มต้องเลี้ยวรถกลับไปไกล จะบอกตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับว่าเต็มแล้ว เมื่อเต็มเนี่ยท่านก็คงต้องไปที่สถานที่อื่นนะครับในการที่จะ สวดมนต์ข้ามปีหรือรับแสงแรกอะไรต่างๆนะครับแต่ละที่ก็จะมี การใช้ระบบนี้แหละครับภาชนะใดก็จะใช้ระบบนี้เพื่อที่จะควบคุม ให้จำนวนคนที่ขึ้นไปเนี่ยไม่เกิดการเบียดเสียดแล้วทำให้เกิดการ แพร่ระบาดของโรคได้นะครับ แล้วก็กิจกรรมทั้งหมดข้างบนเนี่ยไม่มีบันเทิงเลยนะครับเป็นเรื่องของสวดมนต์ข้ามปีอย่างเดียวนะครับก็เป็นเรื่องมงคลที่อยู่ใน พื้นที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยนำเอาเรื่องราวต่างๆมาสรุปประมวลให้กับพ่อแม่น้องทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สถานการณ์วันนี้เราต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับพ่อแม่น้องครับ การ์ดต้องยกสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนื่องจากจำนวนผู้ป่วยค่อนข้างมาก นะครับก็ต้อง ระมัดระวังเพิ่มขึ้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ไป บุตรหลานญาติมิตรญาติพี่น้องที่กำลังจะเดินทางมาด้วยนะครับต้อง ป้องกันตัวให้ เต็มรูปแบบเลยนะครับทั้งใส่หน้ากากทั้งล้างมือทั้งอยู่ห่างคนอื่น แล้วก็บ้านถ้า มีผู้เปราะบางเนี่ย เราก็ควรจะสวมใส่หน้ากากอนามัยที่อยู่ในบ้านด้วยเวลาพูดคุยกันนะครับก็จะได้ปลอดภัยกันทุกคน วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อพี่น้องสวัสดีครับ
กรรมการหมู่บ้านเรียกสั้นๆก็คือกม งานที่ทำทุกข้อจุดหมายที่รอก็คือชาวบ้านไม่มีสังกัดไม่มีค่าตอบแทนงานหนักยากแสนแต่ใจมุ่งมั่น ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.